สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะผมคันนี้เจ้า Versys นะครับผม650นะครับปีคศ2014นะครับ มาพร้อมปี๊บ3ใบนะครับผม ปี๊บ3ใบครบนะครับผมยางหน้าหลังเต็มนะครับ มีแคชบาร์นะครับผม มีการเบรกคลัตช์ตรงนี้นะครับชิวแต่งนะครับ ยางเต็มนะครับผม เลขไมล์อยู่ที่ 28,000 นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังครับ ท่อเดิมนะครับผม ทีเดียวติดนะครับ สีดำสวยๆเลยนะครับ เครื่องเงียบนะครับผม พร้อมออกทริปนะครับผมคันนี้ ก่อนส่งเรามีบริการเปลี่ยนถ่ายของเหลวผ้าเบรกให้ฟรีโซ่อะไรใหม่หมดนะครับผม คันนี้ราคาที่ 139,000 นะครับผม ตัดสดลดได้นะครับผม ประมาณนี้ครับผม เล่มภาษีขาดเกินนะครับผมต่อให้ใหม่เรียบร้อยนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ